ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง sublingual immunotherapy นะคะ This is a new hope of therapy for atopic dermatitis นะคะ ก็มีเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ outline ในวันนี้นะคะ เราก็จะพูดถึงเรื่อง atopic dermatitis นะคะ ก็ดู factor ที่เกี่ยวข้องกับ atopic dermatitis นะคะ แล้วก็พูดถึง allergen immunotherapy นะคะ ในการมี role ใน guideline ต่างๆ หรือเปล่านะคะ แล้วก็ดู study ที่เกี่ยวกับ sublingual immunotherapy ในผู้ป่วย atopic dermatitis นะคะ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่า atopic dermatitis นะคะ ก็มีการอักเสบเรื้อรังที่ผิวหนังนะคะ คนไข้ก็จะมาด้วยอาการที่ผิวแห้งคันแล้วก็เกานะคะ แล้วก็เป็นผื่นนะคะ เป็นๆหายๆนะคะ เด็กเนี่ยเราจะพบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยพบถึง สองถึงแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยส่วนใหญ่เนี่ยจะมี sensitization ต่อไรฝุ่นนะคะ แล้วถ้าเป็นเด็กเล็กๆเนี่ยก็จะมีเรื่องของอาการแพ้อาหารนะคะ เมื่อภาคตอน สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยงเนี่ยค่ะ อาจารย์พานิพักษ์และอาจารย์ประกิตก็มีการ บรรยายเกี่ยวกับเรื่อง pathophysiology ของ atopic dermatitis อย่างละเอียดแล้วนะคะ ก็เลย สามารถผ่านไปได้นะคะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่อง factor ที่เกี่ยวกับ atopic dermatitis นะคะ ก็มีสามปัจจัยหลักๆด้วยกันนะคะ ก็คือ skin barrier defect นะคะ แล้วก็ environment factors นะคะ ในที่นี้เนี่ยวันนี้เราจะเน้นเรื่องของ allergen นะคะ คือเรื่องของ SLIT นะคะ แล้วก็เรื่องของ microbial factor และ antimicrobial defense นะคะ ค่ะ จะขอเกริ่นนิดนึงเกี่ยวกับ sublingual immunotherapy นะคะ ก็ในปี หนึ่งเก้าแปดหก เนี่ย ก็คือ สามสิบ กว่าปีมาแล้วนะคะ Skating เนี่ยก็มีการรายงานถึง randomized double blind placebo control นะคะ ใช้ SLIT ในการรักษาผู้ป่วย เอ อาร์ ที่แพ้ไรฝุ่นนะคะ เนื่องจากช่วงนั้นเนี่ย SCIT เนี่ยมีปัญหาฉีดฉีดยาไปแล้วมีคนไข้morbid mortal สูงนะคะ ก็เลยหาทางเลือกอื่นๆนะคะ เป็นที่มาถึง SLIT นะคะ ในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ Galley นะคะ ก็มีการทำ placebo control study ครั้งแรกนะคะ เป็น SLIT นะคะ ในผู้ป่วย atopic dermatitis ในผู้ป่วยเด็ก หกสิบ คนที่แพ้ไรฝุ่นเป็นเป็นเวลา สาม ปีด้วยกันนะคะ แต่ว่าไม่พบ significant difference ในระหว่างกลุ่มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น study นะคะ เป็น systemic review นะคะ meta analysis นะคะ ของแบร์แล้วก็ในปี สองพันสิบสาม นะคะ ก็จะพบดู efficacy ของ specific immunotherapy ในผู้ป่วย เอ ดี นะคะ ก็พบว่าเป็น positive effect นะคะใน เอ ดี นะคะ โดยมี number need to treat เท่ากับ สาม นะคะ แล้วก็ทำ subgroup มาจะพบว่ามี significant efficacy ใน long term treatment ในผู้ป่วยที่เป็น severe เอ ดี นะคะ โดยเฉพาะได้ SCIT นะคะ แต่ subgroup analysis เนี่ย พบว่าในผู้ป่วยเด็กหรือใช้ SLIT เนี่ยจะไม่ได้พบ significant effect อะไรนะคะ ซึ่งใน study นี้ค่ะ ก็มี trial อยู่ทั้งหมดอยู่ แปด trial นะคะ เป็น SCIT อยู่ หก trial แล้วเป็น SLIT เพียงแค่ สอง trial นะคะ จึงสรุปใน meta analysis อันนี้ค่ะ ก็ให้เป็น moderate level evidence นะคะสำหรับ efficacy ของ immunotherapy ในการรักษาผู้ป่วย เอ ดี นะคะ ฉะนั้นเนื่องจากมีการ analyze ที่จำนวน อาร์ ซี ที ที่ไม่มากนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างของในแต่ละ trial ค่อนข้างมากค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นจุดด้อยของอการรีวิวครั้งนี้นะคะ ในปี สองพันสิบหกอะค่ะ แทมแล้วก็คณะนะคะ ก็ทำ Cochrane Analysis นะคะ ดู study ทั้งหมดอยู่ สิบสอง trial ด้วยกันนะคะ โดย หก trial เนี่ยจะเป็น SCIT นะคะ แล้วก็มี หนึ่ง trial เป็น intradermal นะคะ แล้วก็มี ห้า trial เนี่ยเป็น SLIT นะคะ ในการดู efficacy ต่อ atopic dermatitis นะคะ เขาก็พบว่าไม่ไม่พบ consistent evidence อะไรสำหรับ specific immunotherapy ว่ามี effective ในการรักษา atopic eczema นะคะ แต่เนื่องจากเป็น low quality of evidence นะคะ เขาก็เลยแนะนำว่าอาจจะต้องมี research ในอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่ามันมี role ในการรักษาผู้ป่วย atopic dermatitis หรือเปล่านะคะ อันนี้เป็น practice parameter นะคะ ในปีในปี สองพันสิบแปด นะคะ ปี สิบเจ็ด นะคะ ก็พบว่าเกี่ยวกับ sublingual immunotherapy นะคะ ก็สรุปไว้ว่า SLIT เนี่ยสำหรับ atopic dermatitis เนี่ยก็ยังไม่ได้เป็น current recommendation นะคะค่ะพอมาดู consensus base นะคะ สองพันสิบแปด เนี่ยค่ะ ก็จะพบว่ามันยังมี conflict ของ of evidence นะคะสำหรับการใช้ specific immunotherapy นะคะ แต่อาจจะต้องเลือกในคนไข้ที่มี highly sensitized นะคะ ซึ่งเป็น evidence level grade สอง เอ นะคะ แล้วก็ best evidence ที่ allergen ที่เลือกใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น house dust mite นะคะ evidence base ก็เป็น สอง เอ เหมือนกันนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมี comorbid คือเป็น eczema ร่วมกับ respiratory allergic เช่น เอ อาร์ asthma เนี่ยก็อาจก็ไม่เป็น contraindication นะคะ เป็น level of evidence สอง บี นะคะ แต่กลับมาดูที่ Japanese Guideline ในปี สองพันยี่สิบ นะคะเอ่อซึ่งทำโดยสมาคมโรคผิวหนังนะคะก็จะไม่ได้กล่าวถึงเรื่อง specific immunotherapy เลยนะคะ ก็จะมีการแนะนำให้หลีกเลี่ยง allergen เท่านั้นนะคะ กลับลงมาดู clinical practice guideline ในประเทศไทยนะคะส่วนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็ให้ level of evidence เป็นที่ หนึ่ง เอ นะคะ เกรด recommendation A นะคะ เกี่ยวกับ allergen specific immunotherapy นะคะ ว่าเออมี role ในการรักษาคนไข้ atopic dermatitis นะคะ ต่อไปจะพูดถึงเรื่อง study ในคนไข้ sublingual immunotherapy นะคะ ใน atopic dermatitis นะคะ ก็ทำการสรุปไว้สามไว้แปด study ด้วยกันนะคะ ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ไปรีวิวมาดูนะคะ ก็จะพบว่าจำนวน ผู้ป่วยในแต่ผู้ป่วยในแต่ study ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ ตั้งแต่ ยี่สิบ กว่าคนถึง สองร้อย กว่าคนนะคะ อายุที่เข้าร่วมในการวิจัยก็มีความหลากหลายนะคะ บาง study ตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่ บาง study ก็ทำเฉพาะกลุ่มเด็กนะคะ แล้วก็ SCORAD เมื่อเข้าร่วมการวิจัยก็มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยต่างกันมากนะคะ บาง study ทำที่ moderate to severe บาง study ทำตั้งแต่ mild moderate แล้วก็ severe นะคะ วิการวิธีการวิจัยก็แตกต่างกันเป็น open non randomized control trial นะคะ หรือบาง study เป็น อาร์ ซี ที นะคะ แล้วก็หรือเป็น อาร์ ซี ที double blind placebo control trial นะคะ allergen ที่ใช้ในแต่ละ study ก็แตกต่างกันนะคะ โดย House dust mite ก็คือเขาใช้ทั้ง ดี พี และ ดี เอฟ นะคะ แต่ใน study ของประเทศจีนเนี่ย โดยฉินในปี สองพันสิบสี่ นะคะ แล้วก็หลิว สองพันสิบเก้า อยู่ สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็ใช้เป็น ดี เอฟ dog นะคะ โดยหลุย สองพันสิบเก้า เนี่ยก็ใช้ ดี เอฟ dog ที่มี สาม concentration ด้วยกันเป็น low medium high dose ของ ดี เอฟ นะคะ เทียบกับ placebo นะคะ ของ study ของ Langer ในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยก็จะใช้เป็น เดอ พี วัน กับ เดอ พี ทู นะคะ ไม่มี ดี เอฟ นะคะ ส่วน duration ในการ study ก็จะมีความแตกต่างกันนะคะ range ตั้งแต่ เก้า เดือนจนถึง ยี่สิบสี่ เดือนนะคะ แต่การที่เรามาดู primary outcome ของแต่ละ study แล้วก็ secondary outcome นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ SCORAD นะคะเป็นหลักนะคะ มี study ของโยจากประเทศเกาหลีในปี สองพันสิบเจ็ด ก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับ EASI นะคะ โดยการดูผลต่างของ EASI score มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็อาจจะมี clinical outcome อื่นๆ อาจจะดูเรื่อง MET score นะคะ VAS score แล้วก็ดูพวก quality of life หรือ Pruritus score นะคะ หรือ ไอ จี เอ นะคะ นอกจากนี้ในแง่ของ lab เนี่ยก็อาจจะดูเรื่องของ total ไอ จี อี นะคะ แล้วก็ specific ไอ จี อี ต่อไรฝุ่นนะคะ แล้วก็บาง study ก็จะดูเรื่องของ specific ไอ จี จี โฟร์ นะคะ แล้วก็ทุกๆ study เนี่ยเขาจะศึกษาเรื่องของ adverse event ของการใช้ SLIT ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะดูละลานตานิดนึง แต่ก็พยายามสรุปมาเนื่องจากเวลาวันนี้มีน้อย สิบห้า นาที ก็เลยจะสรุป study ทั้ง แปด study เป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ อันนี้ก็คือ result ของ study นะคะ ของ Cadario เนี่ยซึ่งเป็น open non non randomized นะคะ control นะคะ ก็พบว่า มีการลดลงของ SCORAD ที่มากกว่าหรือเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อยู่ถึงเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ คนไข้ที่ที่ได้รับการรักษาด้วย SLIT นะคะ ก็พบว่ามีการลดลงของ total แล้วก็ specific IgE นะคะ ส่วนของ Pasno ในปี สองพันเจ็ด นะคะ ก็พบว่ากลุ่มที่ได้ SLIT นะคะ ที่ เก้า เดือนเนี่ยมีการที่ SCORAD ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติค่ะ ร่วมกับการลดลงของการใช้ยานะคะ แล้วก็กลุ่มที่เป็น mild to moderate เอ ดี เนี่ยก็มีนัยสำคัญทางสถิติของการเปลี่ยนแปลงของ SCORAD รวมถึง D U C score แล้วก็ VAS score นะคะ ส่วนชินในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยจะดูเรื่องของ efficacy rate นะคะ จะพบว่าในกลุ่มที่เป็น SLIT เนี่ยมี total efficacy rate สูงเกือบถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ เทียบกับกลุ่มที่เป็น placebo เนี่ยคือ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยกลุ่มที่เป็น SLIT เนี่ยก็จะมีการลดลงของการใช้ยานะคะ แล้วก็ VAS score เมื่อเทียบกับ placebo เนี่ยที่ สิบสอง เดือนนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขาได้ดู specific ไอ จี จี โฟร์ เนี่ยก็จะพบว่ามีระดับสูงมากกว่า control group ที่ สิบสอง เดือนนะคะ แต่พอมาดู การศึกษาของ Di Renzo นะคะ ก็กลุ่มที่เป็นได้รับ SLIT เนี่ยก็มีการลดลงของ SCORAD นะคะ จาก baseline ทุกๆ time point ที่ดูนะคะ แล้วถ้าเกิดเมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็น control นะคะ ก็พบว่าการลดลงของ standard จากของ SCORAD จาก baseline เนี่ยก็มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ที่ สี่สิบแปด กับ เจ็ดสิบสอง สัปดาห์นะคะ มาดูของโยซึ่ง สองพันสิบเจ็ด นะคะ จากเกาหลีนะคะก็เป็น Open Trial Open นะคะเขาดู EASI Reduction Score นะคะ ที่มากมีการลดลงของ EASI เนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย พบว่าในคนไข้ในการศึกษาเนี่ยถึง แปดสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่มี EASI Reduction ที่คือดีขึ้นนะคะ แล้วก็มีการตรวจเลือดดู total และ specific IgE แต่ว่าไม่พบว่ามีการลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะคะ ส่วนมีการในการศึกษานี้ก็มีการเปรียบเทียบกลุ่มคนไข้ที่เป็น monosensitize กับ polysensitize นะคะ ว่ามีการลดลงของ EASI score แตกต่างกันไหม ผลปรากฏว่าไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ส่วนการศึกษาอีกอันนึงก็คือหลุยในปี สองพันสิบเก้า เนี่ยก็พบว่าที่มีการใช้ ดี เอฟ สาม different dose นะคะ เขาก็พบว่ากลุ่มที่ใช้เป็น medium dose กับ high dose ดี เอฟ drop เนี่ยมีการลดลงของ SCORAD แล้วก็การใช้ยาอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ รวมไปถึงเมื่อสิ้นสุดการศึกษาเนี่ย skin lesion area ก็มีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ในกลุ่มที่ใช้ high dose กับ medium dose ดี เอฟ drop นะคะ เมื่อเทียบกับ placebo ค่ะ อยู่ในปี สองพันสิบ ยี่สิบเอ็ด จากประเทศจีนเหมือนกันนะคะ ก็ทำการศึกษาพบว่ากลุ่มที่ได้ SLIT เนี่ยที่ สิบสอง เดือนเนี่ยก็มีความแตกต่างของ SCORAD ลดลงอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติรวมถึง VAS score แล้วก็ Rescue Medication Score นะคะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็น control นะคะ แล้วก็ที่ ยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยผล specific IgE ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงที่ ที่มีนัยสำคัญนะคะ แล้วแล้ว paper ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสอง ในกลุ่มของแลงเกอร์จากประเทศบราซิลนะคะ คือศึกษาดูเรื่องการลดลงของ SCORAD คือที่มากกว่าหรือเท่ากับ สิบห้า คะแนนนะคะ ก็จะพบว่าลดทั้งสองกลุ่มก็คือทั้งกลุ่มที่เป็นได้ SLIT นะคะ คือ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วกลุ่มที่เป็น placebo group เนี่ยก็คือลดไป ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่เมื่อเทียบกับผลต่างของ SCORAD เทียบกับเบจาก baseline รวมถึง objective SCORAD เทียบจากเป็นหลักจาก baseline นะคะ แล้วก็ investigator global assessment ศูนย์ถึงหนึ่งเนี่ย เทียบกับกลุ่มที่เป็น control เนี่ย พบว่ามีความแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ แต่ในแง่ของ EASI score quality life หรือ VAS score หรือ Pruritus score เนี่ย เทียบกลุ่ม SLIT กับกลุ่มที่ placebo เนี่ยไม่มีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญทางสถิตินะคะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปของ adverse event นะคะว่าหลังจากใช้ SLIT มีปัญหาอะไรไหมนะคะ โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็น mild symptom นะคะ ไม่มี severe systemic reaction อะไร ไม่มีการใช้อะดรีนาลีนในทั้ง แปด study ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นสไลด์สรุปนะคะว่าสรุปเราจะต้องพิจารณาดูอะไรสำหรับ SLIT ในผู้ป่วยที่เป็น เอ ดี หรือเปล่า เราจะเลือกคงจะต้องเลือกคนไข้ยังไงนะคะ อายุเท่าไหร่นะคะ มีมี comorbid อะไรเป็น เอ อาร์ asthma ร่วมไหมนะคะ หรือ severity ของ เอ ดี ที่เราจะต้องคัดเลือกนะคะ หรือคนไข้มีลักษณะเป็น mono หรือ polysensitization นะคะ อันนี้เราจะต้องเป็นคำถามต่อไปนะคะ แล้วก็ชนิดของ SLIT ที่เราเอามาใช้นะควรจะเป็นแบบ compressed freeze dry ไหมหรือจะเป็น liquid drop นะคะ การเก็บรักษาเป็นยังไงนะคะ อันไหนสะดวกนะคะ แล้วก็โปรโตคอลในอนาคตว่าจะ up dosing ยังไงนะคะ maintenance dose ที่ได้ effective efficacy ในการรักษาคนไข้คือเท่าไหร่นะคะ มีความแตกต่างในแต่ละ severity หรือเปล่านะคะ รวมไปถึง duration ของ treatment นะคะ เมื่อไหร่เราจะเริ่มให้การรักษา SLIT ในผู้ป่วยนะคะ นอกจากนี้เราคงจะต้องดูถึงเรื่องของ cost effectiveness ด้วยนะคะ จากที่สังเกตว่ามันก็จะมีเรื่องของ placebo effect เหมือนกันนะคะ ในระหว่างกลุ่มที่ได้ SLIT กับกลุ่มที่เป็น placebo นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเราคงจะต้องหา clinical แล้วก็ immunological marker ที่ช่วยบ่ง predict ว่า efficacy ของ SLIT ในคนไข้เนี่ยคือที่ดีที่สุดคืออะไรนะคะ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยอย่างที่เกริ่นไปแล้วถึงสอง systemic review Cochrane Cochrane analysis นะคะ ก็คืออาจจะจำเป็นต้องมี study เพิ่มเติมนะคะ เพื่อจะหาหาดูว่า เออมันมี role ในการรักษาคนไข้ เอ ดี จริงๆไหมนะคะ ต้องเป็น well design double blind อ่า randomized control trial นะคะ หรืออาจจะต้องมี participant ใน trial ที่จำนวนมากๆนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างในแต่ละ trial ค่อนข้างน้อยนะคะ แล้วก็ อาจจะต้องรอดู long term efficacy นะคะ แล้วก็ sustain effect ของ SLIT นะคะ ในอนาคตค่ะ ค่ะก็ บรรยายจบแล้วนะคะ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะหรือ
ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่มีคำถามนะคะ ก็เป็น เลคเชอร์ที่เข้มข้นมากเลยค่ะพี่นิ้งค่ะ ก็เป็นความโชคดีของคนไข้ เอ ดี ในปัจจุบันนะคะ ที่มีการรักษาด้วยวิธีการ immunotherapy เพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็อย่าลืมหัวใจสำคัญของการรักษา เอ ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Basic Skin Care แล้วก็การหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ค่ะ ตอนนี้ยังไม่มีคำถาม งั้นขออนุญาตถามพี่นิ้งสักคำถามหนึ่งก่อนนะคะว่า จากเลคเชอร์มาทั้งหมดแล้วอ่ะส่วนตัวพี่นิ้งมีความเห็นว่ายังไงบ้างนะคะ ในการรักษา เอ ดี กับด้วยวิธีการ SLIT ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เราเกริ่นไปแล้วว่าปัจจัยหลายหลายมันมีหลายเหตุปัจจัยนะคะ ในการที่เป็นก่อให้เกิดโรค เอ ดี เนาะหลังจากที่คุณหมอโบได้บอกแล้วว่า Basic Skin Care เราทำดีแล้ว หรือเราเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นดีแล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดคนไข้มีเรื่องของการแพ้ขึ้นมาจริงๆ เช่นแพ้ไรฝุ่น หรือ Specific ไอ จี อี มันขึ้นชัดเจนนะคะ หรือว่าไปสัมผัสมาแล้วมีอาการชัดเจนนะคะ เราก็อาจจะใช้ SLIT เนี่ยเป็น option ในการรักษา สำหรับเป็น alternative treatment อย่างหนึ่งก็ได้ เพราะว่าจาก study ที่กล่าวไปตั้งแต่ study ก็ค่อนข้าง pro ไปทางการใช้ SLIT นะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมี placebo effect อยู่บ้างค่ะ แต่ว่ามันก็คงอาจจะต้องรอ study ที่ มีมากขึ้นนะคะ ซึ่งในอนาคตมันอาจจะทำให้เปลี่ยน guideline แล้วก็ มาใช้ SLIT ยอมรับ SLIT ในการรักษาคนไข้ เอ ดี ได้มากขึ้นนะคะ
ค่ะพี่นิ้งพอดีมีคำถามเพิ่มเติมมาหนึ่งคำถามนะคะ ว่าอาจารย์เห็นผล ในคนไข้ atopic dermatitis เริ่มดีขึ้นหลังจากเริ่ม SLIT ประมาณกี่เดือนค่ะ
<laughs> ต้องบอกว่า คือ ตัวเองเนี่ยส่วนใหญ่จะเจอคนไข้ที่ใช้ SCIT มากกว่า SLIT นะคะนะเพราะว่า แต่ว่า เห็นบางรายที่เป็น เอ อาร์ ชัดๆนะคะ แต่ว่า มี เอ ดี นิดหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดได้ SLIT ไปเขาก็ รู้สึกว่าผิว เอ ดี เขาดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้นมากกว่า แต่จากประสบการณ์ส่วนใหญ่จะเจอคนไข้ที่เป็น เอ ดี แล้วก็อาจจะมี comorbid เป็น เอ อาร์ ร่วมด้วยอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ skip ซึ่งคนไข้เขา
อืม
favor ในการฉีดมากกว่ากินยาทุกวันนะคะ นะคะแล้วก็ค่ะก็เลย
ด้วย
ก็ค่อนข้างได้ตอบสนองดีนะคะคนไข้ที่ดูแลอยู่ค่ะ ก็ happy อยู่
ได้ขอบคุณค่ะ ค่ะพี่นิ้งขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ